3คำขอโทษอาบยาพิษที่ยิ่งพูด ยิ่งบอกว่าไม่สำนึกเขาทำผิดเขาขอโทษ คุณใจอ่อนแล้วเขาก็ทำซ้ำมันไม่มีวันจบครับ ถ้าคุณแยกไม่ออกระหว่างคำขอโทษที่สำนึกผิดจริง ๆ กับคำขอโทษที่ใช้เป็นแค่เครื่องมือ แล้ววันนี้เบบี้จะมาสอนให้คุณดูออกครับ รูปแบบที่ 1 ขอโทษแบบมีเงื่อนไข ประโยคคลาสสิกเลยครับ ขอโทษนะ ถ้าคำพูดของฉันทำให้เธอรู้สึกไม่ดี เขาไม่ได้ขอโทษที่เขาทำผิดนะครับ แต่เขาโยนความผิดมาที่ความรู้สึกของคุณแทน เหมือนจะบอกว่าถ้าเธอไม่คิดมากก็ไม่มีปัญหาแล้ว รูปแบบที่ 2 ขอโทษแบบมีข้ออ้าง อันนี้เจอบ่อยเลยครับ ขอโทษที่ทำงานพลาดนะ แต่ช่วงนี้ผมยุ่งมากจริง ๆคำว่าแต่นี่แหละ มันลบล้างคำขอโทษข้างหน้าทั้งหมดเลย นี่ไม่ใช่การยอมรับผิด แต่เป็นการหาเหตุผลให้การกระทำของตัวเองดีขึ้นครับ และรูปแบบที่ 3 ที่โหดที่สุด คือขอโทษแบบลดทอนความผิดครับ เขาจะพูดว่าขอโทษนะครับ ไม่ได้ตั้งใจทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เลย หรือก็แค่ล้อเล่นเอง ขอโทษละกันนี่ไม่ใช่การขอโทษครับ แต่นี่คือการควบคุมรูปแบบหนึ่งเลย มันทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองกำลังคิดมากไปเอง ทั้งๆที่คุณคือผู้ถูกกระทำแล้วเพื่อนๆเคยเจอคำขอโทษแบบไหนที่เจ็บที่สุดไหมครับ มาแชร์กันหน่อย แล้วเจอกันต่อ EP หน้า ติดตามเบบี้ไว้เลย